ซ้ายมือพระคุณท่านครับพบกับพระเอกผู้น่ารักประเสริฐศักดิ์รักศิลป์ ในชุดสีแดงพบกับพระเอกน้องบิ้ง บิงสูครับ พระเอกศิลปินประจำทีมงานของน้องโอ๋ นพเก้าครับ รับรองว่ามาวัดไทรทุกปีจะไม่สร้างความผิดและพลาดหวัง ศิลปินจากค่ายสังกัดน้องโอ๋ นพเก้าครับโรดมีเดียแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ ให้ความสนับสนุน
เสียงหนึ่ง
ช้าบ้างไวบ้าง ชมให้ได้ขอใจความในท้องเรื่อง ชมสิครับว่า เจ้าค่อม จะได้เป็นรูปสวย หล่อสักเพียงไหน
เก่งมากน้องพี่
ติดตามไปด้วยซ้ายมือพระ